เดี๋ยวเราจะล้างปลาให้ดูนะคะ นี่ค่ะปลาเราค่ะ ค่ะล้างปลาค่ะลูกล้างปลา
เอาวิ่งมา
ตาจะวิ่งมาเร็วนะ น้ำก็อยู่ลึกเกิน
วิ่งก็ห้างให้ห้างเขา
เดี๋ยวยายล้างก่อนลูกให้ยายล้างก่อน เออยายล้างทีละถัง
โอ้ยายจะล้างปลา
ยายล้างทีละถัง
เอา
เออล้างปลาเด้อ จ้าล้างปลาเด้อจ้า เออ <laughs>
กูนาขาเก
หลายบ่
ไปเชียงแล้วก็ไปเลย
โอ้โห หลายอยู่จ้าพอได้ปน พอได้ต้มส้มจ้า โอ้ปูไตแล้วค่ะ
เอาเถาว่าจะล้างถังให้เพียง
ยังไงถังที่ล้างแล้ว
มันบ่มีหยังตัวใช่เนี่ยทั้งไงอ่ะ
เดี๋ยวยายจะเทแล้วจุนจุนถอยไป ยายจะเทแล้วนะคะ
ยายจะเทปลาแล้วนะยายจะเทปลาแล้วนะ
ยายเทปลาแล้วค่ะ โอ้เยอะไหม
เยอะไหมลูก เยอะอยู่
โอ้โหนี่ค่ะได้เยอะเลยค่ะ ปลา ยายจะล้างอีกถังหนึ่งค่ะ ถังที่สองโอ้ยปูวิ่งหนีแล้ว ไอ้ปลาช่อนยังเหลือตัวหนึ่งแม่ รอขี้โคลนนั้นขี้โคลนยายยังไม่ล้างถังเรายายล้างก่อน เออรายล้างก่อน
<coughs>
เออรายล้างปูรอ
ยายจะโดดคลองแล้ว
ได้กับกองแล้ว
ยายจะโดดคลองแล้วลงคลองแล้ว
เออ
กองแล้ว
ลงคลองล้างปลาแล้ว
ถังนี้ได้เยอะ
กองเกาได้
รองเท้ายายลอย
กองเกาได้
ได้เยอะหรือเปล่า เยอะอยู่
เออเดี๋ยวแม่เอาให้ มาขยับมานี่ ขยับมา เยอะไหม เยอะไหม
โง่
กัดมือไหมล่ะ กัดมือเหรอ
ดู
<laughs> ฮะ นี่ค่ะเราก็ล้างเสร็จแล้วนะคะ ตัวใหญ่ไหมคะมีปูมีอะไร มีปลาช่อนมีปลาเข็งมีเยอะเลย
โทรไปหาตา โทรไปหาตาบุญรู้ตาบุญบอกมาว่ามา
เอาบายบายก่อน โอเคค่ะ เยอะอยู่ค่ะพอได้